โอเคครับ ก็อันนี้บทสุดท้ายแล้วนะครับนะ เย่ เราก็จะได้ <coughs> จบบทเรียนนี้นะครับ อ่า สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นประเภทและความหมายของสัญลักษณ์ในความปลอดภัยของหุ่นยนต์นะครับ อ่ะ ก็จะเป็นพวกป้ายสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ ที่เราอาจจะได้พบบ่อยนะครับสำหรับงานหุ่นยนต์นะ ก็นี้ความสำคัญมันคือเราต้องรู้ความหมายมัน เพราะว่าถ้าไม่มีใครไปบอกเราหรอกครับว่า เออ ตรงนี้ห้ามเข้า ตรงนั้นห้ามไปทำนี้ ตรงนี้ระวังอันนี้นะ เอ้ย อันนี้ต้องระวังอย่างนี้นะ คือถ้าให้มาเดินบอกเขาน่าจะเหนื่อยนะครับนะ หรือความเป็นจริงคือไม่มีใครบอกนะครับ เราก็ต้องเขาใช้เป็นสัญลักษณ์ป้ายในการแปะไว้นะครับ ตามพื้นที่ต่างๆ นั่นเองนะ โอเค ซึ่งสำหรับสัญลักษณ์ในความปลอดภัยของหุ่นยนต์เนี่ย ป้ายที่จะแบ่งออกมาเนี่ย ก็จะมีประมาณแปดแปดประเภทนะครับนะแปดประเภทหลักๆกันที่ผมยกตัวอย่างมาภายในวันนี้นะครับนะ <coughs> ไปจิบคอ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับนะ ก็คือสัญลักษณ์ระวังอันตรายจากไฟฟ้านะครับ ป้ายนี้สำคัญยังไง ก็เพราะว่าอ่าในหุ่นยนต์เนี่ย เราใช้มอเตอร์นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นมอเตอร์ น่าจะเป็นมอเตอร์กระแสสลับอยู่แล้วแหละนะ ใช้มอเตอร์กระแสสลับเนี่ยในการเป็นแรงจ่ายให้กับตัวให้กับตัวหุ่นยนต์นะครับ ในการเคลื่อนที่นะ ซึ่งมอเตอร์ไฟฟ้าบางประเทศเนี่ยไอ้บางประเภทเนี่ยอาจจะจ่ายไฟมากกว่า สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับนะ จ่ายมากกว่านั้นนะครับโอ้ยจ่ายมากกว่านั้น ซึ่งเราควรจะถ้าเราไปสัมผัสโดยไปโดนมันเนี่ย ก็อาจจะเกิดการช็อตนะครับ เกิดขึ้นได้อ่าจากทั้งตัวสายไฟนะครับ ที่เสียบไฟเข้ากับมอเตอร์นะครับป้ายนี้ก็เลยเป็นสัญลักษณ์เตือนว่าโปรดระวังไฟช็อต ถ้าถ้าไปสัมผัสก็ระวังไฟช็อตอะไรเงี้ยครับเป็นเครื่องหมายเตือน คือทางที่ดีคือก็ไม่ควรสัมผัสเลยดีกว่านะครับนะหรือถ้าจะสัมผัสก็ควรที่จะปลดโหลดอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนทำการซ่อมแซมหรือปรับปรุงนะครับนะ ถัดไปเนี่ย ป้ายสัญลักษณ์ระวังผิวร้อนนะครับ ป้ายนี้หมายถึงอะไรนะครับนะ ป้ายนี้เนี่ยจะสื่อว่าอ่าการที่เราเข้าไปทำงานอ่า หุ่นยนต์เนี่ยที่ทำงานเนี่ย คือมันทำงานเป็นเดือนๆนะครับ หลักหลักหลักเดือนขึ้นอ่า ซ่อมบำรุงเนี่ยอาจจะซ่อมเป็นรายปีนะครับ ปีละครั้งสองครั้งประมาณนี้นะครับ ทำให้ ตัวส่งกำลังมันเนี่ยหรือตัวมอเตอร์เนี่ยที่ทำงานตลอดเวลาเนี่ยเวลามีไฟวิ่งผ่านตัวขดลวดในตัวมอเตอร์เนี่ยนะครับนะ รู้ใช่ไหมว่าในในมอเตอร์มีขดลวด นักศึกษาทราบใช่ไหม อ่า เวลาจ่ายไฟเข้าขดลวดเนี่ยมันก็จะเกิดความร้อนเข้ามานะครับนะอ่า ทำให้เกิดเป็นความร้อนสะสม นะครับ ซึ่งการที่เอามือสัมผัสเนี่ยก็อาจจะทำให้อ่าเกิดอันตรายต่อร่างกายได้นะครับไม่ถึงกับขั้นไหม้แต่ว่า ผิวเนี่ยอาจจะ พุพองได้นะครับ บริเวณที่สัมผัสนะอย่างมือเนี่ยก็จะพองได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเห็นสัญลักษณ์เนี่ย คือไม่ใช่ว่าให้เราไปปิ้งไฟกินข้าวปิ้งเนื้อย่างของนั้นนะครับนะก็คืออย่าไปสัมผัส นะครับนะ อาจจะเกิดอันตรายกับเราได้นะครับ จุดที่สองเนี่ยคือขอโทษครับอันนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนป้ายนะครับเป็นป้ายระวังหนีบ นะครับ ป้ายระวังหนีบเนี่ยก็คือว่า ให้เราเนี่ย ระวังการหนีบของ จากตัวชิ้นส่วน จากตัวชิ้นชิ้นส่วนของเครื่องจักรหรือหุ่นยนต์นะครับนะ อ่าสังเกตได้ยังไงอ่ะ จุดที่ระวังหนีบตัวอย่างหุ่นยนต์นี้นะครับจุดที่จะหนีบได้คือตรงนี้ เห็นไหมมันหนีบผม อ่า คือว่าข้อต่อของพวกหุ่นยนต์เนี่ย มันจะเคลื่อนที่ทั้งแบบเลื่อนเคลื่อนเป็นหมุนอย่างนี้ใช่ไหมครับอ่ะ ซึ่งการหมุนของมันเนี่ยสามารถจะหนีบ หนีบตัว อวัยวะของเราได้นะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเลื่อนนะครับหนีบนี้อ่าหรือจะเลื่อนนี้ก็หนีบได้นะครับเนี่ย หนีบอย่างนี้นะครับ อ่าหนีบนี้ เห็นไหมอ่าหนีบนี้ หรือแม้กระทั่งแบบหมุนเองนะครับ อ่า ถ้ามือขั้นไปอย่างนี้อ่ามันก็หนีบปุ๊บมันก็หนีบผมได้เหมือนกันเห็นไหมอย่างนี้ นะครับนะ อ่า ซึ่ง เมื่อเราเห็นป้ายเนี้ยให้เราพึงพึงระวังเลยว่าอ่า ทั้งตัวหุ่นยนต์เนี้ย สามารถที่จะหนีบเราได้นะครับ ทุกๆส่วนที่มีการเคลื่อนที่ นั่นเอง ก็ อย่าเอานิ้วไปแหย่ไปแล้วนะ บางทีกลับมาอาจนิ้วแบบหายข้อหนึ่งครึ่งข้อ นะครับนะ อ่า ถัดไปครับ อ่า โอ้โห ผมเป็นป้ายสวมนิรภัยขอโทษครับยังไม่ได้ปรับแก้ อ่าป้ายสวมหมวกนิรภัยเนี่ยอ่า ป้ายเนี้ย จะเป็นป้าย ที่บอกให้เราเนี่ยสวมอุปกรณ์ป้องกันศีรษะไว้ครับจากเหตุการณ์ตัวอย่าง ที่ผ่านมาแล้วเนี่ย อ่า เราจะพบว่า อ่า หุ่นยนต์เนี่ยตอนที่มันกระแทกเนี่ยไม่ได้กระแทกด้วยน้ำหนัก ที่เบาๆนะครับนะ มันคือมันเรียกว่าเหวี่ยงได้เลยนะครับนะ ซึ่งจุดที่เป็นอันตรายที่สุดของคนเราคือศีรษะนะครับ เพราะฉะนั้นระวังศีรษะไว้ด้วยการใส่หมวกนิรภัยทุกครั้งครับในการเข้าไปทำงานนะครับนะ ขอให้ใส่ทุกครั้งตอนเข้าไปปฏิบัติงานปฏิบัติอะไรนะครับ อ่า ในหุ่นยนต์อุตสาหกรรมนะนะครับนะ ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นอ่าในส่วนของ ป้ายสวมรองเท้านิรภัยนะครับนะ อ่า ป้ายสวมรองเท้านิรภัยเนี่ยก็คือว่า จะเป็นจะเป็นอ่าการสวมรองเท้านิรภัยหรือที่เราคุ้นหูคือ safety นะครับ รองเท้าหัวเหล็กอ่า เนื่องด้วยว่าอุตสาหกรรมทุกที่เนี่ย ต่อให้เป็นหุ่นยนต์เนี่ยเราก็ต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนทั้งในส่วนของไฟรั่วนะครับของหล่นอ่าบางทีหุ่นยนต์หนีบของอยู่เนี่ย อ่า แล้ว ของมันเผลอหลุดตอนที่หุ่นกำลังเคลื่อนที่มันเหวี่ยงมานะครับนะ เราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนเผื่อมันหล่นใส่เราใส่เท้าใส่อะไรอย่างนี้นะ หรืออีกเหตุการณ์หนึ่งคือไฟรั่วนะครับ ไฟจากหุ่นยนต์นั้นรั่ว หรือ ลงพื้นอย่างเงี้ยเราก็จะได้ไม่ต้อง มีอันตรายบาดเจ็บมากมายนะครับนะ หรือในบางงานนะครับก็ประเภทแบบ หุ่นยนต์ที่ทำงานกับพวก ขัดผิวอันนี้ก็จะมีเศษเศษคราบ พวก น้ำมันขัดอะไรเงี้ย นะครับนะ ลื่นมั่งก็ใส่ป้องกันไว้ก่อนก็ดีนะครับ อ่ะส่วนป้ายสวมแว่นนิรภัยเนี่ย คือ การทำงานเนี่ย มันพูดตรงๆคือมันใส่ใส่หมดแล้วครับไม่ว่าจะเป็นแว่นหมวกรองเท้านะครับ ป้ายเนี้ย เอามาใส่ป้องกันไว้ไม่ให้สายตาเนี่ยจากอะไรก็ตามเถอะจากตัวหุ่นยนต์เองเครื่องจักรเองหรือจาก เอ่อเศษชิ้นส่วนอะไรก็ช่างนะครับใส่ป้องกันไว้ก่อนนะไม่ให้เป็นผลกระทบต่อตาเรานะครับ ป้ายสวมเสื้อสะท้อนแสงนะครับ ป้ายนี้ คือให้เราเนี่ย พยายามทำตัวให้โดดเด่นเข้าไว้ครับโดดเด่นที่นี่คือ ให้คนอื่นเนี่ยสังเกตเห็นได้ง่ายนะครับเวลาทำงานเนี่ย ถ้าเขาสังเกตเห็นเราได้ยากเนี่ย เวลาเผื่อจะเกิดเหตุการณ์เขาไม่ทันได้สังเกตเขาสั่งหุ่นยนต์ทำงานแล้ว แต่เรายังอยู่ในบริเวณที่ซ่อมบำรุงหุ่นยนต์อยู่นะครับ มันจะเป็นปัญหากับเราได้นะครับ อ่ะก็คือหุ่นยนต์ทำงานไปแล้วนะครับ เราก็โดนไป คนอื่นเขาก็ไม่รู้นะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นพยายามทำให้ตัวเองเป็นจุดเด่นหรือเห็นตัวง่ายเข้าไว้นะครับนะโอเคเผื่อในงานที่มืดด้วยครับ งานที่สว่างก็ได้ครับนะต่อมาครับ ป้ายสัญลักษณ์ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต อันนี้ก็จะติดอยู่แถวบริเวณอ่าตัวลูกกรงนะครับ ที่ใช้ล้อมหุ่นยนต์ไว้นะอ่า เพื่อไม่ให้หุ่นยนต์เนี่ยมันเพื่อไม่ให้คนที่ไม่รับอนุญาตเนี่ยเข้าไปนะครับนะ เพราะว่าอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้นะก็ขนาดมีรั้วน่ะเขาก็ยังที่จะเข้าไปนะครับนะ ก็ติดป้ายก็ไม่การันตีว่าเขาจะไม่เข้าไปอีก แต่ก็ถือว่าเตือนแล้วนะครับ เอาพูดสั้นๆว่าถือว่าเตือนแล้วครับ อ่า ต่อไปครับ ป้ายสัญลักษณ์ต้องศึกษาคู่มือครับคำแนะนำหมายความว่า ก่อนที่เราจะใช้เครื่องนี้เราควรที่จะศึกษาข้อมูลของมันเนี่ยให้ละเอียดดีก่อนตามคู่มือนะครับนะ ก่อนที่จะมาใช้งานเพราะว่าอย่างนึงก็คือคนเราติดนิสัยคือโยนคู่มือทิ้งครับ ใช้เลยนะ ซึ่งบางทีมันทำให้เราพลาดตัวบางอย่างไปนะครับคำแนะนำที่ควรจะรู้นะครับ จากตัวผู้ผลิตนะครับหรือตัวหุ่นยนต์เองเนี่ยการตกหล่นบางจุดไปเนี่ยก็อาจจะส่งผลทำให้เราไม่สามารถที่จะควบคุมงานได้อย่างปลอดภัยหรือไม่สามารถที่จะขาดตกหล่นตัวฟังก์ชันบางอย่างในคู่มือไปนะครับ ก็แนะนำให้อ่านก่อนนะครับสำหรับการใช้งานตัวหุ่นยนต์นะครับอ่าแต่ถ้าไม่มีไม่อ่านคู่มือจริงๆหรือคู่มือหายไปแล้วก็ให้จากผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาสอนเราใช้นะครับ ก่อนที่จะเปิดใช้งานทุกครั้งนะครับสำหรับการใช้งานหุ่นครั้งแรกนะครับนะแนะนำให้มีผู้เชี่ยวชาญหรือคู่มือ แนะนำให้ดูคู่มือ ไม่ก็มีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยยืนอยู่ข้างๆนะครับ ให้เขาแนะนำการใช้งานนะครับนะโอเค อันนี้จะเป็นป้ายสัญลักษณ์บนตัวหุ่นยนต์นะครับ ที่ผมเนี่ยที่มออ่าหุ่นยนต์ที่มีอยู่ที่มอนะครับ ก็จะเป็นรุ่นของ เอ บี บี นะครับนะอ่า Articulate หกแกนนะครับ ก็จุดในสิ่งสังเกตเห็นนะครับ ว่าจุดที่มีการติดทั้งป้ายสัมผัสร้อนและป้ายไฟฟ้าเตือนเนี่ย ก็คือเป็นจุดส่วนใหญ่เป็นจุดมอเตอร์นะครับจุดที่มอเตอร์อยู่นะครับ ก็คือมอเตอร์อย่างที่ผมพูดไปก็คือระวังเรื่องความร้อนนะครับอ่ารวมถึงเรื่องระวังเรื่องไฟดูดนะครับ ที่อาจจะเกิดจากตัวตอนที่มอเตอร์ทำงานได้นะครับนะอ่า ครับ อันนี้ก็จะเป็นของตัว เอ บี บี ถัดมาครับ ก็จะเป็นตัวของนาชินะครับก็ผมก็ถ่ายที่มอเรานี่แหละนะวันนั้นเห็นพอดี ก็เลยไปถ่ายไว้นะครับ ก็ป้ายที่เห็นกันอยู่นี่คืออะไรครับ ระวังหนีบนะครับนะ ระวังหนีบมือจากตัวหุ่นยนต์นะครับ อ่าเมื่อหุ่นยนต์จะหมุนไปทางไหนก็อาจจะเกิดจังหวะที่หุ่นยนต์เคลื่อนที่อยู่เนี่ยก็ระวังนะครับ ระวังมันหนีบ หนีบมือหนีบอวัยวะของเรานะครับ อีกป้ายหนึ่งคือป้ายคู่มือนะครับ ให้เราอ่านคู่มือก่อนที่จะทำการใช้งานนะครับนะ โอเค ก็ทั้งหมดนี้นะครับนะขอทวนอีกรอบนึงนะ อันนี้คือให้ระวังอะไรครับ
อันตรายจากไฟฟ้า
อ่ะครับ อันนี้แหละครับ
ระวังผิวร้อน
โอเคครับ
ระวังหนีบค่ะ
อ่า อันนี้นะครับ
ให้สวมหมวกนิรภัย
ครับ
สวมรองเท้านิรภัย
โอเคครับ
สวมแว่นตานิรภัย
ครับ
สวมเสื้อสะท้อนแสง
สวมชุดสะท้อนแสงทำไมครับ
จะได้แบบคนเห็นง่ายเวลาทำงาน
เพื่อป้องกันนะครับ ป้องกันตัวเองด้วยครับเวลา
ในที่มืดด้วย
เวลาทำงานนะครับ
พื้น
อยากให้คนอื่นแบบเป็นที่สังเกต เพราะว่าถ้าเราแบบกลมกลืนกับสิ่งพวกนี้อ่าเวลาทำงานเนี่ย เขาจะไม่รู้ครับว่าเราอยู่ตรงไหน อาจจะเกิดกดรันเครื่องไป คนซวยก็คือเรานะครับนะ อันนี้ครับ
ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต
อ่าครับ
ศึกษาคู่มือหรือคำแนะนำก่อน
ถูกต้องครับ โอเคครับ ก็นี่ก็จะเป็นบทเรียนทั้งหกบทนะครับ ภายในวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดกันต่อเลยนะครับนะ ก็มีใครสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีค่ะ
โอเคครับ ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยนะครับนะ โอเค